สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางสุดท้ายของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ ที่จะทำให้เขามีความสุข ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดได้ในลิงก์ที่คอมเมนต์เลยนะครับ หลังจากความวุ่นวายในช่วงท้ายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียโน่ โรนัลโดออกเดินทางครั้งใหม่ครับ ด้วยความหวังว่าเขาจะยังคงได้เล่นในฟุตบอลระดับสูงอยู่เหมือนเดิม ขณะเดียวกันครับ ก็จำเป็นอย่างมากที่เขาจะต้องได้รับเงินมหาศาลดังเดิมด้วย มันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากครับในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในวันที่โรนัลโดนั้นกำลังฟอร์มตกแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสร หรือว่าในทีมชาติ เรื่องราวครับกลับกลายไปจบในแบบที่หลายคนไม่คาดคิด เมื่อโรนัลโดกลายเป็นฟรีเอเย่นต์หลังจากปีศาจแดงยกเลิกสัญญา โรนัลโดย้ายร่วมทัพอัลนาเซอร์ทีมดังจากประเทศซาอุดิอาระเบีย นี่ไม่ใช่ช่วงท้ายของอาชีพที่โรนัลโดคาดหวังเอาไว้ครับ แต่ในทุกเรื่องราวนั้นก็มีเรื่องดีซ่อนอยู่ในนั้น โรนัลโดในวัย สามสิบเจ็ด ปีโชว์ฟอร์มไม่ออกครับ และเขาต้องหาทางเลือกในการลงเล่นต่อไป ถ้าหากว่ายังอยากเล่นอยู่ ก็ต้องยอมครับ ถอยออกมาสักก้าวหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ถือว่าสำคัญมากครับในชีวิตของเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วครับ โรนัลโดเลือกย้ายไปอยู่ในลีกซาอุ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทีมระดับสูงครับ แบบที่เราเห็นกันในยุโรป หรือว่าอย่างในรายการ ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก ถามว่าโรนัลโดนั้นไม่มีใครเอาหรือเปล่า เขาเองครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน ในช่วงที่เขาได้มีการชูเสื้อประกาศเป็นนักเตะใหม่ของอัลนาเซอร์ โรนัลโดเปิดเผยว่า ผมได้รับโอกาสมากมายในยุโรปจากหลายสโมสร รวมถึงในบราซิล ออสเตรเลีย อเมริกา แม้แต่โปรตุเกสเองก็ตาม มีหลายสโมสรพยายามเซ็นผมเข้าร่วมทีม แต่ผมให้คำมั่นสัญญากับสโมสรแห่งนี้ ไม่ใช่แค่พัฒนาฟุตบอล แต่รวมถึงส่วนอื่นๆในประเทศซาอุด้วย สำหรับผมแล้วที่นี่คือความท้าทายแห่งใหม่ ผมรู้ว่าผมต้องการอะไร ผมรู้ว่าผมไม่ต้องการอะไร สำหรับผมแล้วนี่คือโอกาสที่ดี ที่จะช่วยเหลือให้หลายๆสิ่งเติบโตไปด้วยกัน ผมอยากจะมอบวิสัยทัศน์ที่แตกต่างออกไปให้กับประเทศ ให้กับฟุตบอล และเปลี่ยนมุมมองของทุกคน เพราะอย่างนั้นผมถึงย้ายมาอยู่ที่นี่ และเลือกที่จะรับโอกาสนี้ โรนัลโดมองถึงโอกาสครั้งใหม่ของชีวิตของเขา และเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะออกมาได้ด้วยดีครับ ซึ่งถ้าใครได้รู้ข่าวก็จะรู้ว่าโรนัลโดนั้นได้รับเงินมหาศาลจากการย้ายไปที่อัลนาเซอร์ครั้งนี้ครับ เขาได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรต่อปี ซึ่งก็เป็นสัญญา สอง ปีครับ ตัวเลขกลมๆก็คือ สี่ร้อย ล้านยูโร ถือเป็นนักกีฬาที่มีค่าจ้างสูงที่สุดในโลกไปแล้วครับ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงท้ายของอาชีพก็ตาม นั่นสามารถมองได้ในมุมบวกครับ ว่าโรนัลโดยังคงทำเงินได้ แม้ว่าเขาจะต้องลดระดับลงไปในการเล่นฟุตบอล ข้อดีมากกว่านั้นครับ ก็คือผู้คนนั้นต้อนรับเขา หากมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ จากการสัมภาษณ์ด่ากราด ในสัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกน เห็นได้ชัดเลยครับว่าแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ต้อนรับโรนัลโดอีกแล้ว ถ้าหากว่าเขาอยู่ต่อก็คงไม่มีความสุขอย่างแน่นอน ขณะที่ถ้าหากว่าเราได้ดูการเปิดตัวโรนัลโดในฐานะนักเตะใหม่ของอัลนาเซอร์นั้น แฟนๆในสนามครับต่างต้อนรับอย่างชื่นมื่น เขาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ สมกับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีสุดตลอดกาลของโลกใบนี้ เสียงเชียร์เต็มสนามครับ แฟนๆร้องเรียกชื่อโรนัลโด โรนัลโด หรือแม้แต่นักข่าว ระหว่างที่สัมภาษณ์ก็ส่งเสียงซื่อ ที่ถือเป็นเสียงในตอนที่โรนัลโดทำท่าดีใจเมื่อเขาทำประตูได้ จนโรนัลโดเองครับก็ยิ้มไม่หุบเหมือนกัน ซึ่งหากมองไปในมุมบวกตรงนี้นะครับ หลังจากที่โชคชะตากลั่นแกล้ง โรนัลโดเจอความสูญเสียครั้งใหญ่ครับในช่วงปีก่อนหน้า ลูกแฝดของเขาต้องตายไปหนึ่งคน นั่นคงไม่ใช่อะไรที่คนคนหนึ่งจะรับไหว เขาขาดความสุข จนทำพังทุกอย่าง ในตอนนี้เขามีทุกอย่างครับ กลายเป็นนักกีฬาที่ค่าจ้างแพงที่สุดในโลก อยู่ในประเทศที่ชื่นชมตัวเขา นี่อาจจะไม่ใช่ตอนจบ เรื่องราวของยอดนักเตะที่โรนัลโดนั้นคาดหวัง แต่มันอาจจะดีที่สุดแล้วครับสำหรับเขาในตอนนี้ และเชื่อเลยครับว่ามันจะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน นี่แหละครับ เรื่องราวของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และแน่นอนครับ ใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือ กดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ